คำแนะนำ3อย่าง ถ้าอยากทำให้คนเชื่อใจคุณค่ะคำแนะนำที่1ก็คือความซื่อสัตย์พูดอะไรทำอย่างนั้นสัญญาอะไรทำตามคำสัญญาบอกว่าจะเข้าประชุมก็ไม่ใช่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกบอกว่าจะมากี่โมงก็ไปตามเวลานัดค่ะแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆคุณไม่รู้หรอกนั่นแหละมันทำให้คนเขาเชื่อคำพูดที่ออกจากปากคุณ คำแนะนำที่2ถ้าคุณทำผิดก็ให้ยอมรับตรงๆไปเลยค่ะว่าทำผิด แต่ ยอมรับความจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเขาจับได้ค่อยยอมรับนะคะยอมรับความจริงหมายถึงว่าคุณทำผิดคุณรู้ว่าคุณทำผิดคุณก็บอกเขาแต่แรกเลยว่าคุณทำผิดแต่ถ้าเกิดว่ามันทำมาจนแบบคนเขาไล่ถามจนจับได้เอาในที่สุดว่าจับได้คาหนังคาเขาว่าคุณทำอะไรผิดแล้วคุณค่อยยอมรับอันเนี้ยเราเรียกว่าสายเกินไปนะคะคำแนะนำที่3นะคะคือการสื่อสารให้ดีค่ะคนส่วนมากเสียความไว้วางใจเสียความเชื่อใจกันเพราะสื่อสารไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่โปร่งใสแล้วก็ไม่มี balance ถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดถ้าคุณสงสัยให้ถาม ถ้ามีคนพูดให้ฟังค่ะ แล้วก็สื่อสารด้วยความโปร่งใสนะคะหรือว่า be transparent สื่อสารให้คนรู้ค่ะว่าคุณกำลังทำอะไรไปเพื่ออะไรอย่าเก็บข้อมูลไว้อยู่กับตัวคนเดียวนะคะ ยิ่งคุณสื่อสารน้อยเท่าไหร่ ความเชื่อใจก็น้อยเท่านั้นแหละค่ะ